โซเฟียถ้ามันหนักเอามาสวยถือ
Ja, kjempefin.
Kjøre bilen, det går bare en time bare kjøre bilen.
Ja.
Jeg bare går.
กูไม่รับประกันนะเว้ยถ้าลูกใครตกลงไปน่ะ มันหยุดไม่ได้นะเพราะหิมะมันเยอะ <laughs> มันลงทะเลเด้อ ไปจ้าไปเดินจ้า คนสวยโอ้โห สวยมากเลยคนนี้สาวลำปางเจ้าเนี่ย
จะไปแล้ว
สวัสดีจ้าแล้วก็ไปเลย
สวัสดีค่ะ
ไปเลย <laughs> ทันอยู่สวัสดีจ้ามาพบมาพบกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อหัวยงหัวหยองเมื่อนี้พามาเล่นทะเลหลังบ้านเด็กน้อยสิมาเล่นอากาบัตนี่เห็นบ่แล้วก็สิมาก่อไฟปิ้งย่างน้ำเด็กน้อยลงไปเล่นพูดแล้วเล่นสกรีเล่นอากาบัตลงไปล่างพูดแล้วแม่เอ็มม่าจะก่อไฟได้แบบนี้นะ
โอ้เข้าไปแล้ว ไม่ได้อัน
ก่อไฟปิ้งย่าง อย่างอีละ จะก่อไฟแล้วนะคะ
เอาหัวไฟสายมาอย่าลืม
จะก่อไฟหรือจะดังไฟแล้วนะคะ
กดนี่พ่อหัวติเข็มฟ้าไว้หลังบ้านมาเอามาแล้วเนี่ย นี่บ่ได้ โอ้ยเข้าจะห่อนเข้าจะนี่เดี๋ยวก่อนเข้ามันจะ
เดี๋ยวน้อย
เอาขนมปังบ่เดี๋ยว
พูดผัวไปเอาเก้าอี้คุณแต่ว่าแม่มาเอามาน้ำอยู่เด้
มันแบบมีจีนมันยังมาตันได้ปิ้งเตี่ย เอาเอ็มอ่ะวันนี้ขอไหว้ขอบ้านกินทั้งหมดกันนะเดี๋ยวอ่ะ
เอาเราไปจากโทรเนาะ
แวกไปตาเข้า
อย่ามาใกล้ไฟเลยเด้อเท่าเอ้ยอย่ามาใกล้ไฟเลยเด้อ โซเฟียหิวแล้ว โซเฟียกินอะไรนะน่ะ
Veldig på hullet hvis det klør litt grann.
โอ้โหกินขนมปังกับนุกตี
Jeg må kniv.
นี่ กาแฟ
แพทริกจะลงไปแล้วเหรอโอ้โหเก่งจังลูก แพทริกเก่งมากเลย
มาจากอะไร ดู นั่นตา
พี่น้องเด้อบนอินมันดาลูกเด้อข่อยบตัดเด้ออันนี้ นี่แหละความเป็นจริงจ้ะแตกต่างกับเมื่อวานนี่บ่อะไรลูก รับไหม หนึ่ง
1, 3, 4.
เอาหนูนั่งดีๆหนูอย่าล้มสิเอางั้นอ่ะนั่งดีๆเอา เอานั่งไปดันไปแล้วนะ เอาเลยนะ
3.
มารับผิดชอบนะ ดีนะมันหยุดได้อะ งามค่ะขนาด
พูดอ่ะมันแบบกิ้งมันก็กิ้งลงไปคนเดียวมันหรอก
แสดงนางบู้เนาะ
บาสเต็ป ดูไปเจอเม็ดเข็มปุ่นเอาไปวางใกล้สิปุ่นจะมาสอดนี่
น้องเว่ากับผัว
เอ็มม่าหนูจะเอาอันนั้นใช่ไหม ก๊อก
ถุงขวดที่แกไว้เมื่อวานก็ยังไม่หมด
นี่
ปุ่นแนวกินเนาะ หลายหนึ่ง
เก็บไว้ก่อนค่ะ ถ้ากุ้งหิวข้าวนะกุ้งไม่ได้กินข้าวเจ้าเลยน่ะ
กินมันให้ยัง
มันสัก นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็นี่ก็
มันบ่มีประโยชน์ตัวข้าวเช้านะไม่เคยเห็นสีเรือน่ะ
Det Har du skjønt den?
บ้านอยู่ในป่าเนาะเลยไม่มีเรือแพทริก
อายุเยอะไปแต่ว่า ขึ้นหมก
ยังไม่ได้หวัดดีครับให้ป้าเข็มก่อนวันนี้
Den. สวัสดีค่ะ
แพทริก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพ
แพทริก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แม่สอนสวัสดี
น่ารักแม่สอนดีมากโซเฟียสวัสดีค่ะ เฟีย
Jeg ferdig.
ไม่ป้าเข็มไม่ได้ถ่าย
ค่ะ
คุณใบกัน
ฝรั่งนั่นวัดดีค่ะสเตนคันดูซาสวัสดีครับ
Å, den.
โอ้ยอ๋อ
Mamma, jeg tar
อุ่นบ่พี่น้อง ข้ามากับไฟ แดดออกแล้วแดดตกมาต้องใส่แว่นตา งั้นไม่เห็นหุง เอม่าลงไปเมื่อกี้นี่เกือบฮอดทะเลเลย ดีนะเบรกท่านเนาะเอม่า นะอุ่นอุ่นพี่น้องเอ้ยล่มไปทั้งพี่เมื่อนี้ มา
ถุง
จะลงไปแล้วเหรอลูก เดี๋ยวทายเอม่าก่อนเอม่าจะลงไปแล้ว
สอง สาม
ไปเลย <laughs> มึงหยุดเด้อหยุดเด้อเอ็มมาเด้อ อย่าหยุดแล้ว
Hallo, Bokken.
ฮัลโหลโซเฟีย
Jeg er ikke klar.
สิไปครับเล็กน้อยจากรอบก่อน แม่เอ็มมานะ แดดส่องตาทางนี้ไม่ค่อยเห็นหู
Ok,
มองไม่ชัด
en.
ทู ซ้ำ ไป มันต้องกระโดดขอโทษเด้อกล้องมันสั่นพี่น้องเอ้ยมันต้องกระโดดออกนะพี่น้อง เพราะว่าหยัง โอ้ยหามึงเอ้ยกีดการมันพี่น้อง ปันตามน้อย เมื่อยพี่น้อง ที่เขาต้องโดดออกเพราะหยัง โดดออกจากโตเกียวนี่ กระทั่งบโดดมันก็ไหลลงตกทะเลไปพี่น้องเอ้ยใส่ก้อนหินไปแล้วหัวแตกอันตรายได้เด้อ โอ้ยหาเอ้ย พูดน่ะ มองแม่เอม่านะเพราะว่า แม่เอม่านักบ่มันได้เห็นน้ำหนักได้ดีบ่ <laughs> ร้อยเอม่ามาก่อน อ่ะลงมาลูกลงมา ลงมาถึงแม่เลยไม่ต้องกระโดดลูก ลงมาถึงแม่ได้ไหม ลงมาเลยไม่ต้องเบรก ย่า เก่งอีหล่าเก่ง โอ้ยเมื่อย ปวดนั่นกินข้าวอยู่เทิงพุ่น เกือบถึงแม่
Jeg kan ha det.
เดี๋ยวเอา เมื่อยบ่ เอ็มาเมื่อยบ่ เอา มาเอาไอ้ ไม้ไปอันไปจีเนื้อน้องกุ้งเอาเนื้อมา
Hva
เอาไม้ไปจีเนื้อที่จริงเล็กปิ้งก็มีอยู่ได้แต่ว่ามาจังสิแบบธรรมชาติเนาะก็จะเอาไม้ ออกเด้อแพทริก อันนี้มองยิ้มให้กล้องหน่อยสิสวัสดีครับให้กล้องประเข็บนะ
Ja.
สวัสดีครับให้แค่มาลาประเข็บมา สวัสดีครับ
Det
น่ารักพี่น้องหลาน
Ta
เดี๋ยวแต่เทเลโฟน เอาอันนี้ไปให้แม่ไป ขอบคุณครับไปให้แม่นะ เอาลูกแล้วลูกข่อย พอแล้วพี่น้องเอ้ย 2-3 อันก็พอแล้ว แล้วได้3ไม้เพชรทิกหนึ่งแม่เอม่าเอาไม้อีก2เป็น3มันไปเจ็บมือกับยามันตัวเด็กน้อยปล่อยมันลดกุ้งเลยเอามือจิ้มไฟวันนี้เนาะ <laughs> ว่าไปแต่เย็นมือดีแท้ เป็นฐานยังกุ้งฐานเป็นยังงี้แล้วบ่
ถามป้าเข็มลูกป้ามันถามว่าจะเอาอะไรเลยไม่รู้นั่นน่ะ
อะไร
Brekka av, kanskje. Brekka av.
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกพี่บ้าย่านเกินคนอีหลีเด้
โอ้แล้ว
Den vinner.
มันรักษาไม่เป็นน่ะมันต้องเหยียบแน่นๆลงลึกๆ
Kan jeg sove?
ออนโกทิสะ
Kan du våkne med noe det var, fordi ellers så bare
ไปแม่กุ้งไปซอยปัวนั่น หมอบอกว่าให้ยกของนักได้แล้วจะไปเงียวนั่น <laughs> ยกของนักมาได้มากบอกว่ากุ้งมึงไปติดสิไปเบิ่งหามพอมัน
Hæ?
กุ้งพี่จะขึ้นไปเอาของอะไรแล้วนะแกมาดูเด้อนี่เด้ออันนี้แกก็ดูให้สเตนว่าไม่ต้องทำแห้งมากเนี่ยที่ผัวแกจะกินกับข้าวเหนียวอ่ะ
Det var bra du.
วันเข้ามันจะนี่ก็นู่นนี่เพื่อนอุตส่าห์ให้นั่นนี่ ถักให้ที่เมืองไทยนั่นเนี่ย ถือก่อน
เออแมนมันต้องมีหนังยางแล้ว อย่าอยากมันเด้อเห็นบ่เนี่ย
เพราะว่าเนี่ยอาจจะเอาไปตรงนี้ไง นะ ให้มันกลายกัน
เห็ดเป็ดก็จังได้ไหมเพราะจังเขาให้ขึ้นเครื่องบินมานอร์เวย์เนาะ
Kan du hjelpe meg med bakken?
มียัง อะไร อยากกินลาบเป็นซีนเตี๋ย ซีนยังไม่สุกเลย ซีน
Nei, jeg skal flytte den her.
เอาก็ให้แม่ง่ายเห็นแล้วมาใส่ปลากิมมือปลากิมเพราะว่า
แบนดับยะ กำมารอกำก่อนนี่แบบได้ติ
จักบอกกำนั่นเอาผั
มาเอาไปนะมา
วขึ้นเงียวดนเนี่ย ไปซอยแล้วก็เด้อเพราะว่าช่วงนี้หมอไม่ให้ยกของหนัก
Sofie? Ja.
รุดบ่ล่ะ
Du, vi var i badevannet. Ja.
ไกลละอันเนี้ย
ใกล้แล้วบ่
อย่ากำเอาถอดเอ็ม
อย่าคำนะคำพี่ตูนสติ ย่างเนื้อสุกแล้วสเตนบาราธาละสเตน
เอาถอดได้ไหมเอามือออกก่อนสิคะ
สเตน บาราธาล่ะฟาดิ
ไหนแกะบอ
ย่าแพทริกมันเก่ง
Jeg også kan sånn.
ฮะ
Emma kan der og der og pappa.
วิเตขันดูคันบดาวามาลาดิดอ่ะ เดี๋ยวดิขันแล้วนะ
เอออันนี้อันใหม่
Det smakte bare.
แล้วคู่นาดีนพัสโพ
มาเอามาเอ็มมา เอาให้เราอ่อนกินเอ็มมากินเล่นกันนี่
คน กุ้ง ผัวว่าแซ่ว่าสันเมียย่างเก่งพี่น้องเตะแล้วว่าเมีย
ดาทีจะตัวหนังคุ้มมาสามคนกูถือไม่ ดาทีจะถามว่ามีอย่างให้ฉันจ่วยบ่
Mamma, jeg også.
เอมม่าตีนเปียกแหละเพราะว่ามันใส่รองเท้าที่มันแบบบ่เหมาะนะแม่พี่น้องน้ำแข็ง
มา เอ็มมา
ละลาย
เอาละเอา
เอาไปในรองเท้าเลย
เอามันอุ่นก่อนไหม
เลยขึ้นไปเอารองเท้
เอาขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
Kaldere i dag enn i går.
าบูทหนาหนาวกับถุงเท้ามาให้
I går var i dag mye kaldere.
โอ้ยผัวก็อยากว่าน้ำพี่น้องทายเอาผัวกันเนอะ หาคอซาโซ
Mye kaldere i dag enn i går.
เอาไหมใส่ไหมใส่แล้วยัง
Så vinden kommer fra fjellet.
อย่าคันเสีย
I går kommer det derifra.
อย่า
สู้ลูกพระเอก
Og når vi for hjem i går, kjørte om Skarseth,
สักคนไปได้ หนูจะไปเล่นกับมันอยู่
så vi til venstre, fauk hele tida.
ถึงไม่เล่นพี่ก็จะบอกให้แกไปเล่นอยู่ไม่ใช่มานั่งกินข้าวตากหิมะเฉยๆ
อ่ะ อีโซเฟีย จะไปปะลูกนี่ โซเฟียมันเนี่ยไม้ตกใส่ไม่เลย
เอามาต่ำมามารู้จักเบรกไหมกุ้ง
เดี๋ยวนี้มันเป็นแล้วมันถึงมัน
นะ พอมาถึงตรงนี้มันอวยหัวเลยไหม
จำจับตรงหน้านะ
ไปทีเก่งมาเบรกเป็นมันอย่างของครอบเลยกุ้ง
ถุงอันนี้เงี้ยแป้งเป็นค่ะ ซื้อในบุตรเกนนี่บอกอุ่น
อุ่นเนาะ เอา เห็นไหม
สเตนมึงกับโกโก้ไปเล่นกันนั่นห้องไหน กาแฟกลัวหาตะกี้หมอกลัวจะนี่กาแฟได้
เอาเพชรถิกมันเอาขึ้นเองไม่ได้มันหนัก <laughs> กุ้ง หนักรถ
Dra det opp, ja.
เอ้ยพอไปซอยแล้ว
เอาอันนี้ลงขึ้นมาต่อยแทน ทูเทรดันยะ
เห็นมาแซบเนื้อนะกุ้งมักว่าสั้น ให้จับกับบ่จับหนาวมือให้ใส่ถุงมือกับบ่ใส่ บ้าสุนี่
อุ่นไง
Der er Patrick.
เอาอีก
เอาอีกแล้วลูกหนูทำไมไม่จับเองคะตัวเป็นสาวแล้วอะ
ไปเล่นก็จิกเกียกับอีดุม เอาเปียเอาเถอะกูบอมคนเดียว อุ่น
Jeg har lyst.
Den er god.
นี่ไงมือก็ว่างอยู่อ่ะ
เอามาเอาจับอีกก็ได้มาเป็นยัง
Nei.
อ้าว
Nei.
Det er veldig god smak, ja.
บ่จับเองแม่ก็อยู่ใส่จมูกแล้ว
เอาถุงมือมีแหมนะ
Prøv en bit, den er god.
แม่ มึงลงทัดท่านนี่
Men se på den.
เอามาแล้วบักหนังมันจะเข้ากองไฟปลาเข็มแล้วปลาติกนี่แหละ
กินมันก็จะไหลมาหนูต้องเอาตัวหนูบ้าง
เออ
หันบอก
เบิ่งลูกนี่ได้เท่า
มันเล่นคนเดียวไม่เหมือนหนาวอ่ะ
ตัวกับเบิ่งลูกเด้พี่น้องเอ้ยลูกคือมาลงใส่เตาก็ได้ดูหน่ะหน้า
มันพูดจักเบรกแล้ว
เบรกเก่งมาก
อย่านะ
Da er det bra forklare dem.
Bare ta den.
เอามาเฮียสเตน
Hvor er Patrick?
ปุ่นมันตั้งขาลงมาปุ่นหันบ่ ไฮยาพาทริก
Den var matpasta.
ปุ่นมันไปลง
ส่วนปลาเข็มเนาะ
And the sucker club.
Den liker Patrick.
หมักตัว คนละแล้วนะตัวอย่า สัน
Ikke stopp, det var
เออไปเลย เต้ สวมมาคูดอะไร โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกเป็นบ้าย่านเกินคนอีหลีเด้
โอ้แล้ว
Den vinner til.
Nei, jeg vil ikke ha pølse og brød, mamma. What?
แล้วจะเอาอะไร ป้าเข็มจะไอ้นี่อยู่นะจะจี
Jeg
ป้าเข็มจะจีเขาจีอยู่
har ikke lyst på pølse og brød. Jeg har lyst på pølse og brød.
เออเดี๋ยวป้าเข็มจีให้
Ja. Nei.
แล้วแกอุ้มแต่ปุ๊บไหม แล้วเชิญเชิญ
เออมันอยากลงไปอีกใช่ไหม
ไม่ใช่มันบอกว่าอย่ามาจับของมันลากมันลง
นั่นละ
Det kommer. Å, jo, det kommer.
พักก่อน จะย่างข้าวจี่ง่ายๆเด้อย่างข้าวจี่ง่ายๆ
มันมียาก่อนนี่อยู่นี่เดี๋ยวจะโตนี่มัน
ใส่รสดี ไม่ใส่เนยไม่ใส่ไข่วันนี้นะ
ได้แต่มันนี่
มากินกลางป่าง่ายๆวันนี้ ไม่มันจะกินเนื้อ
แบบนี้แล้วเจ้ย
ปิ้งข้าวจี่ไหมสเตนบ่เบิ้งให้บอกให้สเตนเบิ้งสเตนก็บ่เบิ้งเนาะเท่า
Jeg ser iPhone ของเอมม่านะ
Ja, bedre varme.
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ได้ใช้ เที่ยหนาวนางตักพอแล้ว
เอาเร็ว
เอาอะไร
ไอ้นี่
แพทริกอันฟังเบิ้งหนังไทยต่อคือดีเก่งเลย
รับตาก่อน
แมงรังอีอาอีอาอยู่ เห็นมากินข้าวจีบ่ กินข้าวจีบ่
Nei.
เอา
Må du trekke over det.
สุกแล้วบ่
Vi har den
นะกุ้งกิน orange juice หน่อย
Ja.
เดี๋ยวน้ากุ้งจะกระดกให้หมดเลยเอ็มมาเอ้ยอีดู
Det er tungt, den
เตะ มึงคืนได้บ่ เตะ
går imot tilbake med stor. Det er ganske tungt.
ดันฮอนเอานี่ขึ้นไปก่อนเลย
ไหนล่ะคันเว้นตาสเตนอะไร du ska bara en tur färdig det hänger sig kam ner igen va เดียวกุ้ง กันบ้า
Det er stor, altså.
ท่านจะแพทริกอะท่านจะสตูนขึ้นไปเดี๋ยวตัวคนขึ้นไปกระเด้งเดี๋ยวจะ
เลยนะกู
ตัวไปเข็ม
Den går i gang med det for at det går bra.
มันจะโดนกันน่ะไม้ น่ะสเปีย
Jeg har treen.
เดี๋ยวมันแต่งใส่ตาปีนะ
Jeg skal ha treen.
ไอ้หมานี่มันก็บอกว่า
เริ่มมืดเลิกค่ำแล้วแดดกระเบิดเตดุดแล้ว พากันกลับแล้วเด้บัดนี้นะขึ้นไปทั้งเฮือนหมุน กลับแล้ว อันนี้ครับปิดนี่มันกระดับเอง ดับเองเลย มันดับแล้วก็จังสีเอาที่ขามันขึ้นไปบ้างพวกหนุนจับขามัน ไปกุ้งเราทีนี้ เหลืออะไรมั่งสิ เอาลากอันนี้ไปคือเก่านั่นแหละพี่น้องมันจังบนักเอาของใส่น้ำนี่อากาบัตนี่ คุณนะพนักงานทำความสะอาดนะ แก้วกาแฟพี่เอาไปนะพี่จะกินยังเหลืออยู่เสียดายมัน กลับบ้านกลับบ้าน 5:30นะพี่น้อง มาในมืดอยู่ เพราะว่ามันใกล้ใบไม้พีแล้ว คัน แตะกอนนี่ มืดใน3 โมง 3 โมงครึ่งนะกุ้งเนาะ ไปแล้ว อีน้องกุ้งขึ้นไปแล้ว รับระบบไฟนี่คุมไว้ติดดุนนะเห็นบ่ขึ้นห้องใกล้ดับลำ
เอาตั้งไหน
มึงความใจดีของน้องนะน้องญาติเอ้ยเมื่อย โน่นมองต้นไม้โน่นซ้ายมือ ข้างๆรถโน่น มึงจะไปข้างรถไหลได้รถระเบิด
เนี่ยจะได้เอาซักรถเอาซักสเตน
Bak her så er nå.
โน่นตรงที่เก่านั่นแหละกุ้ง ของน้องก็ได้ นั่นล่ะ น้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราบอก
เอายกแกนเจ้าพลาสติกสเตนนั่นวะแกนนั่นน่ะเอามานี่
ไหมเปิดเลย
ก็หายหอนมาโล
หัวถ่ากินไม่กุ้งแรกว่าบ่อยาก
Ja, god nei.
โอ้ย
Ja.
แต่แซ่บเนาะ
มึงว่าแต่กี้มึงว่ามึงมากินอีกกู
ที่แรกเมียถามว่าข่อยบ่กินมาซะละว่ากันนี่โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะว่าซั่นมาเด็กน้อยมากินอาหารก่อนอาหารเย็น
นี่อยู่
มื้อนี้ กินพิซซ่าพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อวานก็ออกมื้อนี้ก็ออกสองมื้อนี้เมื่อยบ่มีหยังเฮ็ดกับข้าว
อยากกินแต่อันนี้
ก็เลย กินอันเดียวเตี่ย
แม่
โซเฟียอย่าจับปากค่ะเพราะจะกินอาหารอยู่
Jeg lyst også cola.
ให้แม่คุณเฮ็ดให้น่ะ
Har på kjøkkenet.
ก็เก็บมาบริการได้ไงแล้วน่ะ
อันยัง
เอ็มม่าว่าสิเอาน้อยสุดว่าซั่น เอ็มม่า
Litt.
หุ่นดี
ไหนไหนไปพูดเลย
เอาอันน้อยสุดว่าซั่นมันว่า
Ja, her er for det.
ผัวข่อยแล้วว่าเราบ่อยากพี่น้องเอ้ยเราถือจานมาแล้วคุณ คุณน่ะเพิ่นเอาจานของหวานมาใส่เด้เห็นเมียเอาเนาะ
หนูเอาให้
ซุ่มนี่พากันเอาจานเค้กมาใส่อัน
มาอยู่นี่อ่ะ
กับข้าว
พาทริก
ไอ้แพทริกอะไม่กินเหรอ
เอาถ้วยมาไหมพาทริกมาสปีสพิซซ่า
มาอยู่นี่
ฮะ
ลูกข้ามมือ
มาอยู่นี่อ่ะ
มายองเนสไปเอาเองค่ะในตู้เย็นไปนะกุ้งเหนื่อย
จะเอาอะไร
เอาเอง
Oi, skal ikke spise.
เอาแกก็ไม่เห็นหรอกมายองเนสน่ะอยู่ฝาตู้เย็นน่ะ
พาทริกมาสปีสพิซซ่าพี่เอ็มมาเอาพวกกินนมไง
มาพี่น้องเอ้ยแม่เอม่าอาบน้ำแล้วได้ชั่วโมงหนึ่งพักผ่อนแล้วจัง พากันสั่งพิซซ่ากับน้องกุ้ง อันนี้แม่เอม่ามากร้านนี่แต่ก่อนมันซื้อร้านอินชับเดี๋ยวนี้จะซื้อร้านอย่างก็เงอะไหนว่ากุ้งเอโพยเมื่อกี้น่ะแม่เอม่ามากเพราะอย่างพิซซ่าเขาเจ้ากระแซบพิซซ่าใหม่แล้วก็ อาครีมนี่ กระแซบอันนี้จะเป็นควีเลิกก็คือ ซอสอย่างหื้อซอสอัน กระเทียมแล้วก็บะนาวซาวก็คือซอสไข่ซอสอย่างนี้อันนี้แม่มามักเอา mix ใส่กันนะเสียให้มันนัวๆให้มันอ้วนๆ <laughs> นะกุ้งเนาะเนี่ยร้านนี่แหละแต่ก่อนเป็นอินเชฟ เพื่อที่จำซื้อได้นะว่าอินเชฟนะเพราะจำซื้อได้แล้วห้องยากคืออย่างอินเชฟนะกุ้งเพราะแม่มากำลังจำซื้อร้านได้ผมมาเปลี่ยนซื้อใหม่มันแห้งจำบ่ได้เลยร้าน <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยอันนี้สั่งเอเนสวเกนสเปเซียนซื้อมันนะโอ้ เอากุ้งแกเอาซอสไหม
เอาหนูกินมายองเนสกับไอ้มาจะกินออกแข็ง
แต่ก่อนเอม่าชอบ ซอสเขือเทศแหละกินทีนี้กินตามพ่อกินมายองเนสเหมือนพ่ออันบอกว่าอร่อยกว่าซอสเขือเทศ
มันก่อน
ไหนมันจับไปอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักกันกลับบ้านเพราะผมเนี่ย แม่จะต้องไปอาบน้ำซักผมกันเหม็นควัน
ไปไว้นะลุงเว้มาแล้วสูไปไหม
แต่เอ็มม่าไม่ต้องอาบน้ำวันนี้อ่ะ
รับแต่แข กคนเก่าแล้วอ่ะ
เอ็มม่าไม่ต้องอาบน้ำวันนี้อ่ะ
โซเฟียแซ่บปะ เฟียอร่อยไหม อร่อยไหมคะลำกะ ลำกะ
Hoppe det på.
ลำกะบาตัวบอก กุ้งลำกะลำกะเจ้า
เอาเจ้า
พิซซ่ากับหน้าคุณเข้ากันเข้ากันพี่น้องน้องแหมหน้าอินเตอร์คืออย่างอยากกินพิซซ่าแหม
ลำ
ลำหยัง
ลำกะ
ลำกะลำเจ้าบ่
ลำเจ้าลำแต่เจ้า
แม่ถามหนูว่าลำกะก็แปลว่าอร่อยไหมหนูก็บอกว่าลำเจ้า
ครีมมันติดใน
ปุ่น หัวกระไดพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าบ่กินแล้วกุ้งปุ่นแซ่บแล้วว่าที่แรกว่าบ่แซ่บหัวกระไดโอ้ยน้อเท่าไอ้เจ้ากระได
คุณเอาตั้งกลางเลย
น้อเท่าคุณอ่ะผัวไปใส่ซอสพร้อมเด้แพทริก คลิปนี้ก็พอจำเน่พี่น้องเอ้ยยาวแล้วเบิดมือเบิดเว้นแล้วสิได้ตัดต่อคลิป <laughs> คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่มาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ในเด้อจ้า เอ็มม่า สวัสดีจ้าบ๊ายบายที่สวย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วพบกับพ่อกับแม่มาอีกแล้วจ้ะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องนะคะ
อ๋อ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โซเฟียสวัสดีค่ะกุ้งเรียกแพทริกมาหน่อยเฟียสวัสดีค่ะบ๊ายบายป้าเข็มหน่อย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พระติข้าเหมอ
ลูกแกหวัดดีแบบตรงกันข้ามเลยโซเฟียไม่สวยทำแบบขี้เกียจแต่แพทริกแบบสวยมาก
สุแพทริก
แพทริกมานี่เร็ว ไม่มาแล้วล่ะ
เป็นเล่นอะไร
สวัสดีด้วยจ้าบายบายน้องกุ้งบายบายให้หน่อยสิออกตั้งหลายคลิปไม่เคยหวัดดีจ้าบายบายเลย พูดภาษาเหนือด้วย
บายบายค่ะ
ภาษาเหนือเลยเนี่ย
เออ
ภาษาเหนือ โซเฟียมันมอง
ขอบคุณเจ้าบายบายเจ้า
นะโซเฟียมองแม่มันกุ้ง
บ๊ายบายเจ้า
บายบายเจ้า
อ๋อบ๊ายบายเจ้า
สวัสดีเจ้า
บ๊ายบายเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าลูก
สวัสดีเจ้า
เออ
อ๋อเหรอ